ยวให้ร้าน
ไกล จากมาน้องยังจำหน้าบ่ลืมยามฟ้าคลึมหัวใจก็ยิ่งห่วงอาสารคามบ้านอายขอบคุณค่ะ
ได้คือเก่า
ข่อยคือว่าสีเหลืองคือหมู
ยังว่านี่แหล้ว
ลังมือเจ้าละบ่อ่านไล่มือนี่ข่อยบ่อ่านไล่ถือจังได
แฟนเก่าสารคาม
จ้าเอียงก่อ
แฟนเก่าสารคาม
แฟนเก่าสารคาม
อ๋อ
หมดกัดปากเจ้าเต็มมันคือปู
โอ้ย แปดชั้น
ที่
เออ
เอาบ่
มีแฟนเก่าสารคามบาทนี่
แม่ มันขึ้นมาได้เหือ
แม่ม
ไก่จากนาน้องยังจำหน้าบ่ลืม
ลาลองว่าเป็นแม่จ้ะ
กะอีก เห็นบ่ เห็นบ่หลานข่อยลองบ่เป็นเอาเงินคืน
หนูก็ไม่รู้ หนูลองได้ท่อนเดียว
เออท่อนเดียวมาเด้ ท่อนเดียวให้หลาน
ไกล จากมาน้องยังจำหน้าบ่ลืมยามฟ้าคลึมหัวใจก็ยิ่งห่วงอาสารคามบ้านอายขอบคุณค่ะ
ได้คือเก่า
อุ้ยขอบพระคุณไหมโอ้ยเอ็นดูหลานเนี่ยนี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ ให้มาหาร้อยบาทขอให้ได้ขึ้นหาล้านเด้อ
อุ้ย
อุ้ยอดซ่อนหลายลองน้อยเดียวก็เอา
แห่ แห่ล้านมันโดน
อีหล่ามาแบ่งเครื่องคายาเชีย
โอ้ย
บอก โอ้ยหนอแบ่งเครื่องกับอะไรเนาะ
จะบังความมัน
เออ
ความซื่อความใสของหลานโลด
เออ
ล่างบ่ได้อะเดงขึ้นขึ้นเอาแค่พันนะ โอ้
เอาใครเป็นใครเป็นผู้อื่นเสียวขึ้นเปล่า
โอ้ยมิดแล้วผู้อื่น
ไว้ใครเป็นกูกูจกใส่ถุงก่อนหรอวะ ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ข่อยคือว่าสีเหลืองคือหมู
ยังว่านี่แหล้ว
ลังมือเจ้าละบ่อ่านไล่มือนี่ข่อยบ่อ่านไล่ถือจังได
แฟนเก่าสารคาม
จ้าเอียงก่อ
แฟนเก่าสารคาม
แฟนเก่าสารคาม
อ๋อ
หมดกัดปากเจ้าเต็มมันคือปู
โอ้ย แปดชั้น
ที่
เออ
เอาบ่
มีแฟนเก่าสารคามบาทนี่
แม่ มันขึ้นมาได้เหือ
ไก่จากนาน้องยังจำหน้าบ่ลืม
ลาลองว่าเป็นแม่จ้ะ
กะอีก เห็นบ่ เห็นบ่หลานข่อยลองบ่เป็นเอาเงินคืน
หนูก็ไม่รู้ หนูลองได้ท่อนเดียว
เออท่อนเดียวมาเด้ ท่อนเดียวให้หลาน
ไกล จากมา น้องยังจำหน้าบ่ลืมยามฟ้าคลึมหัวใจก็ยิ่งห่วงอาสารคามบ้านอายขอบคุณค่ะ
ได้คือเก่า
อุ้ยขอบพระคุณไหมโอ้ยเอ็นดูหลานเนี่ยนี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ ให้มาหาร้อยบาทขอให้ได้ขึ้นหาล้านเด้อ
อุ้ย
อุ้ยอดซ่อนหลายลองน้อยเดียวก็เอา
แห่แห่ล้านมันโดน
อีหล่ามาแบ่งเครื่องคายาเชีย
โอ้ย
บอก โอ้ยหนอแบ่งเครื่องกับอะไรเนาะ
จะบังความมัน
เออ
ความซื่อความใสของหลานโลด
เออ
ล่างบ่ได้อะเดงขึ้นขึ้นเอาแค่พันนะ โอ้
เอาใครเป็นใครเป็นผู้อื่นเสียวขึ้นเปล่า
โอ้ยมิดแล้วผู้อื่น
ไว้ใครเป็นกูกูจกใส่ถุงก่อนหรอวะ ได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง